Så kom.
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้ยายอิ้ดเข้าป่านะคะ มากับเพื่อนค่ะ มากับเพื่อน จะมาสำรวจเห็ดอีกค่ะ วันนี้ นานแล้วไม่ได้มาค่ะ Nå ja. เนี่ยมาดูนะคะ ตอนนี้อยู่ในป่ากันค่ะ โอ้ Kan du huske, at vi har prøvet at tage den der dengang? Jeg ved det ikke, hvad det er for noget, vi tager ikke med.
Nej, nej.
Skal vi gå videre?
Ja, ja. Det er bare fordi nu.
Ja.
Så kan du jo vise, at du havde nogen, så du bare går videre jo.
Ja. Ja.
Det kan jo være, at du siger, at du ikke tager det.
มาดูนะคะ ในป่านี่ร่มรื่นดีจังเลยค่ะ ชอบค่ะ มันเป็นธรรมชาติดีค่ะ สวยงามค่ะ ไม่ได้เห็ดก็ไม่เป็นไรค่ะ ขอให้ได้เข้ามาเดินค่ะ ไปด้วยกันนะคะ เป็นกำลังใจให้ยายอีทด้วยค่ะ โอ้ <laughs> โอ้ Ja. Så hvad det for nogle derovre, de hvide derovre, vi er ude og kigge.
Ja. Det er nogle store nogle i hvert fald.
Ja.
Så går det derovre. Så.
Nej, det er blade, ikke? Er det,
Nej.
Er det ikke blade?
Det er svampe.
Nej, det er blade. Ja. Ja, det er blade. Falder ned.
Det er hvide der.
Ja, det er.
Det er det ikke.
Jo.
Jo.
Ja. ในป่าสวยงามนะคะเนี่ย ยังไม่เจอเห็ดเลยนะคะเนี่ย อันนี้เห็ดอะไรคะนี่ มาดูด้วยกันนะคะนี่ โอ้ยน่าจะใช่นะคะเนี่ย ใช่ไหมคะนี่ โอ้ยพี่น้อง มาดูสิคะนี่ มาดูค่ะนี่ โอ้ยดอกแรกค่ะ โอ้ยสวยงามค่ะ สวยงาม อันนี้ไม่รู้ใช่เปล่านะคะ อันนี้ไม่ทราบว่าเห็ดอะไรนะคะ เก็บไว้ก่อนค่ะ นี่เก็บไว้ก่อน แต่อันนี้โอเคอยู่นะคะนี่ สวยงามมากเลยค่ะนี่ โอ้ยดอกแรกเลยนะคะเนี่ย สวยงามค่ะ ไปต่อนะคะนี่สวยมากเลยค่ะ เนี่ยไปต่อไปต่อ Jeg tror, det er måske der var. อู้นี่เห็ดไอ้นี่อ๋อ Prøv at se den der. Det er gammel. Det er gammel nu.
Ja,
Det er mange.
Er det gamle? Alt det der?
Ja. Prøv at se, det er mange. Jeg ved ikke, hvad det er for noget. Jo. Det er meget gammelt. Prøv at se det. Det er mange. Ja.
Men der er noget hvidt der.
Ja.
Kan det passe?
Nej, det er der også. มันน่าจะเป็น Jeg tror, det er også, hvad det hedder. Jeg prøver at kigge en gang. Ja, det er nogle også en slags, det der. Men den er gammel. Jeg tror, der er nogen har været der. Har du set det?
Ja, men vi kan prøve at gå herned og kigge.
Så, Prøv at se. ดอกที่สองแล้วค่ะ ดอกที่สามแล้วค่ะเฮียหนึ่งดอก สองดอกค่ะ มาดูด้วยกันนะคะ เยอะขึ้นอยู่นะเนี่ย โอ้โห สวยๆ เดี๋ยว เจอแล้วค่ะ สองดอกค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง ดอกสวยๆ ค่ะ นี่ค่ะ สวยมากเลยค่ะนี่ ดอกสวยๆ ค่ะนี่ สวยงามค่ะ โอ้โห โดนกินหมดแล้วค่ะเนี่ย เอาแต่นี้ไปแล้วกันนะ เนาะ มาดูค่ะพี่น้อง เห็ดกำลังขึ้นค่ะ แต่ว่าไม่มั่นใจเท่าไหร่นะคะเนี่ย ดูสิคะ คิดว่าก็น่าจะกำลังขึ้นนะคะเนี่ย ค่ะ เจออีกดอกแล้วค่ะพี่น้อง มาค่ะ เห็นไหมคะ ดอกสวยเชียวค่ะ นี่ค่ะ สวยเลยค่ะนี่ ดอกสวยมากเลยค่ะนี่ เห็นไหมคะ สวยค่ะ ไปต่อค่ะ Ja. โอ้ย โอ้ย
Der er i hvert fald et par stykker her.
Ja. Nej, hvor flot. มาดูค่ะ หนึ่งดอกค่ะ สวยงามค่ะ สองดอกค่ะ สามดอกค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ โอ้ย งามค่ะ งามมากเลยค่ะนี่ โอ้ย เห็ด Danmark ขึ้นเลยนะคะเนี่ย เห็ด Danmark ขึ้นแล้วค่ะนี่ มาดูนี่ค่ะนี่ โอ้โห สวยค่ะ นี่เห็นไหม สวยมากเลยค่ะ Det må du godt lidt.
Skal jeg bare gøre det?
Ja. สวยมากเลยค่ะนี่ เห็นไหมคะ ว้าย งามเชียวค่ะ งามมากเลยค่ะนี่ โอ้ งามมากค่ะ นี่สองดอกนี่สวยงามมากเลยค่ะนี่ น้อง มาดูค่ะ กำลังงามเลยค่ะ เห็นไหมคะนี่ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ กำลังงามเลยค่ะ นี่ นี่ค่ะ สวยมากเลยค่ะ นี่อีกดอกค่ะ นี่ เห็นไหมคะ สวยงามมากเลยค่ะ ป๊าด สวยค่ะ โอ้ย ยายอีทโชคดีมากนะคะ วันนี้เข้าป่า เพื่อนโทรไปชวน ไปดูอีกนะคะ เดี๋ยวค่อยมาตัดค่ะ โอ้โห สวยค่ะ โอ้โห นี่ดอกค่ะ สวยงามมาก นี่ค่ะ ว้าย ดูสิคะ โหย น่ากินมากเลยค่ะ งามมากเลยค่ะ นี่เห็นไหม สวยมากค่ะ ไปต่อค่ะ
Fandt du dem begge to? Der var to.
ไปเลยกันเนี่ย Hvor er den anden hen?
Lidt højere op.
<laughs> Nå, lidt højere op.
Men den var ikke så stor. Hen i den anden side, hen omkring min kurv, den vej.
Hvad? Hvad vej?
Derovre af. Lidt den vej. Hen imod min kurv. Så skulle den være der lige i nærheden.
Åh.
En lille en.
Åh, jeg har ikke set. Åh, ja. Det var der. <laughs> Her, jeg har ikke set. เห็นไหมคะนี่ เห็ดมันเขาคงมาเก็บไปแล้วล่ะค่ะพี่น้อง เห็นไหมคะนี่ Jeg lægger her, skat. มาดู ว้าย มาดูค่ะพี่น้อง นี่ ว้าย ดูสิคะ มันงามแค่ไหน นี่ นี่ยายอีต้องมาทุกวันแล้วนะคะเนี่ย มาดูสิคะ เพื่อนๆ งามมากแล้วมาดูดอกนี้สิคะ มาดูสิคะนี่ เพื่อนๆ นี่ ดูสิคะ งาม โอ้โห มาดูสิคะ งามงามค่ะ ป๊าด สวยงามค่ะ วันนี้มีเพื่อนมาด้วยค่ะ มาในป่า ยายอีก็ไม่กล้ามาคนเดียวหรอกค่ะ บางทีก็กลัว อย่า โอ้ย เยอะนะ พอมาเจอเขาก็มีกำลังใจค่ะ มีกำลังใจหาค่ะ ดูค่ะ
Og der er også en herovre, hvis du vil have den.
Nej, hvor flot.
Og her,
Ja. Prøv ej.
Hvis du vil have dem op.
โทษทีโอ้ยสวยงามค่ะ เห็นไหมคะ นี่ หนึ่งดอกค่ะ สองดอกค่ะ สวยมากค่ะ สวยงามมากค่ะ ดูค่ะนี่ สวัสดีค่ะพี่น้อง ยายอิดว่ามีคนมาเก็บไปแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าไม่ค่อยมีเห็ดเลยค่ะ เขาคงมาหากันแล้วแหละ เพราะว่า เมื่อกี้ได้ยินคน เสียงคุยกันนะคะเขาคงยังมาเก็บโอ้ยมาดูค่ะ เนี่ยมันหลงค่ะ มันหลงค่ะ เพราะว่าบางทีเขาเก็บไม่ทันอะไรเงี้ย หรือว่าเขามองไม่เห็นอะไรเงี้ย เห็ดมันจะโตเร็วมากค่ะ วันหนึ่งนี่เขาโตแบบเร็วมากค่ะมาดูด้วยกันนะคะพี่น้องนี่ค่ะ สอง มาดูค่ะ อยู่ติดกันนี่ค่ะสองดอกสวยงามมากค่ะ มาดูสิคะ นี่ เห็นไหมคะนี่ โอ้โหงามค่ะ แต่ว่า โดนไอ้นั้นกินแล้วค่ะขานุ่มแล้วแต่ว่า ข้างบนยังอ่อนอยู่ค่ะ เอ้ยข้างบนยังสวยอยู่ค่ะแข็ง โอ้ยยายอินไม่ชอบตัวไอ้นี้เลยค่ะเนี่ย เนี่ย ดูค่ะนี่ ไม่ชอบเลยค่ะ <laughs> ไม่ชอบเลยค่ะนี่ เห็นไหมงามมากเลยค่ะเนี่ย นี่ อ่อนดีจังเลยค่ะ งามมากค่ะ นี่อันนี้ค่ะนี่ เห็นไหมคะ แต่อันนี้ยังแข็งอยู่ค่ะเก็บไป สวยค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้เก็บไว้เป็นเชื้อปีหน้าค่ะ นี่ เป็นเชื้อปีหน้าค่ะ อ้ายดูสิคะนี่เนี่ยถ้ามาตอนบ่ายๆนะมันก็อาจจะมีขึ้นอีกนะคะเนี่ย ดูสิคะ มันกำลังขึ้นค่ะ เห็ดกำลังขึ้นค่ะ นี่เห็นไหมคะ เห็ดกำลังขึ้นค่ะ ดูค่ะ งามมากเลยค่ะนี่ เห็นไหมคะ เกือบจะไปแล้วค่ะนี่ เห็นไหมคะนี่ งามค่ะ นี่ งามมากค่ะ